ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว FMC Pay Ecosystem เป็นมากกว่าเจ้าของกระดานเทรดที่เจ้าสัวบ้านเราทำ ดังนั้นวันนี้มาดูกันว่า FMC Pay Ecosystem คำว่า Super Ecosystem ทำไมใช้คำนี้ เพราะมันมากกว่าที่เรารู้ มันครบวงจรในชีวิตประจำวันของมนุษย์เลย ครบวงจรยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกัน เจ้าสัวบ้านเรา กระดานเทรดบ้านเรา ธนาคารบ้านเรา ทำแค่กระดานเทรด แต่ FMC Pay มีมากกว่านั้น มีอะไรบ้าง ธุรกิจที่ 1 HEYO Trip เป็นแอปพลิเคชันที่จองตั๋วเครื่องบิน จองท่องเที่ยว ธุรกิจที่ 2 Zchat เหมือนไลน์บ้านเราเลยค่ะ ธุรกิจที่ 3 New FMC Pay ข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเหมือนสยามบล็อกเชน ธุรกิจที่ 4 Coincapnews เป็นเว็บไซต์ list เหรียญคริปโตเคอเรนซีบนกระดานนะคะ เหมือน CoinMarketCap เหมือน CoinGecko ธุรกิจที่ 5 Soctrip นะคะ เหมือน Facebook บ้านเราเลยนะคะ ธุรกิจที่ 6 FMC Pay Crypto and Stock Exchange เป็นกระดานเทรดคริปโต เรามีเหรียญคู่กระดานอยู่ 2 เหรียญ เหรียญที่ 1 เลยเนี่ย PayNet Coin เหรียญที่ 2 Filemark Coin หรือ FMC ของเรานั่นเองนะวันนี้ขออนุญาตเปิดเว็บไซต์ให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะคะ newfmcpay.com สามารถเช็คดูได้เลยนะคะ FMC Pay เป็นกระดานเทรดคริปโต เหมือน Binance เหมือน Bitkub บ้านเรา เหมือนทุกกระดานเทรดทั่วโลก FMC Pay จดทะเบียนธุรกิจ license ทางการเงินที่สหรัฐอเมริกา ความพิเศษกว่ากระดานเทรดทั่วโลกตรงนี้ค่ะ นอกเหนือจากเทรดคริปโตเคอเรนซีแล้วปีหน้าฟ้าใหม่ FMC Pay จะเป็นกระดานเทรดที่ 2 ของโลก ที่สามารถเทรดหุ้นสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ยังเทรดไม่ได้ เขาเตรียมตัวไว้ปีหน้าค่ะ FMC Pay เป็นเหรียญ Ecosystem ชื่อว่า Filemark Coin สามารถเทรดกับหุ้น Tesla Amazon Twitter Facebook Google Alibaba Netflix ได้ทั้ง 10 ตัวเลย นี่คือหุ้นที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน นี่คือหุ้น top ๆของสหรัฐอเมริกา เป็นหุ้นเทคโนโลยี อยากบอกทุกท่าน FMC Pay สามารถสมัครกระดานเทรดฟรี เหมือนสมัคร Binance เหมือนสมัคร Bitkub แต่สมัครฟรียืนยันตัวตนแล้ว พี่ๆจะได้รับเหรียญ AirDrop 1,000 เหรียญ FMC Pay ค่ะ สามารถล่า AirDrop ทุก 5 นาที เหรียญนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามีมูลค่าแล้วนะคะ สามารถแลกเปลี่ยนเป็น USDT ได้เลย วันนี้พิเศษสุดๆสำหรับใครที่ฝากชื่อเบอร์โทรนะคะ ทาง Inbox นะคะ เราจะนะคะให้เข้าเรียนในคลาสพิเศษในการสร้างรายได้หลักล้านจากธุรกิจ FMC Pay นะคะ รีบทักเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ